อะไรค่ะโอ้ยมาพัก กีเด้อ เด้อ พักเด้อได้ทาตามีก็โอ้ยมาพักตามุยตามา
นู่หนูเกวนู่หนู
เออ
นางใด
เอามาพักคน
เจีย
แม่ตะเกียนเอง
ยืดเจียโมเซนเอมก็
มือ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ดูเหรอ
หนุ่ยหน้ารถ
รีบวางไปทำไม โอเคโอเคเดี๋ยวโทรมาใหม่ด้วยว้า ทำอะไรอ่ะอาบน้ำกันนะ
โมเงยโอ้ยนุ่รถคลับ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 นี่เนาะ
โอเคแล้วนะ อาแต่แล้วโทรมาใหม่นะ โอเคไหม โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นาติเกีย
ยืดเจียโมเซน เลี้ยงหมดเลี้ยงปลาเลี้ยงใด
ตาหลวงอุดมพรมสภาเจ้าที่เจ้าทางเด้อคนเจ้า
ไว้ตัวเดือนเฮาเนาะเด้
นี่เฮ้ย
เอาแม่ธรณีเซน
แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางท่าโอ้ยติดไหน
ถ้าแม่ธรณีเฮาแม่ธรณีเซนไอ้รุ่ยเซน
แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางหลวงอุดมพรมสภาตั้งมัดเลยเนี่ยให้คนเจ้าหมดดอลให้เลี้ยงได้เลี้ยงจึงเด้อไงเนี่ยไงเจี๊ยบละอไงเจี๊ยบ
แบบโตก็ ก็จีนังโกนนังเจ้าเด้อนี่
คนเจ้าน้องนี่เด้อคนเจ้าน้องนี่เลี้ยงได้เลี้ยงจึง
โอ้ยหูโอ้ยภาษาเด้อนี่เลี้ยงมืด
เจียละอเด้อนี่หบตา
หูภาษาเมียน
เรียม บ้านติงเกติงนี่นี่ตราบายตั้งมัดเลยเนี่ยให้เด้อ
บายเมียน โฮบ ไตรสัจ
อืมตั้งอาคาลายตั้งอ้อยตั้งอ้อยมัดตั้งนี่ให้ตา
อันนี้ គេហៅទឹក អែមเด้ออันนี้ទឹក អែម เด้
เด้อตั้งนี่ตั้งมัดเด้อนี่
อ
เอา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 เจ้าแม่ธรณีมาให้ปลูกข้าวงามๆเด้อ นี่
ได้แม่
ข้าวเยอะ
ธรณีตั้งมัดเลยเนี่ยให้
ให้ข้าวเยอะๆข้าวดกข้าวดก
ตั้งมัดเลยเครียดที่น้อยนี่อนดอนอยก็มาพักตั้งซีตั้งกีเด้อ
เอ็มเลยบ้างเอ็มเลย
รากก็มาพักมาซีกี คาลายค่ะโอ้ยโมปรับหวยปรับเบอร์
ๆเดินตามផ្លូវនោះហើយ
ตั้งมัดเลยเนี่ยให้
ดกแน่แล้ว
เออติดมา
ภาษาเด้ออันนี้គេហៅស្រាเด้อ
เออ
เอ็มเอ็มเออเออ
อันนี้เซซับ นี่เซซับโอ้ยพักโอ้ยโหนโหน
โอ้ย
ที่โหนยังตึก
รวยๆ
เอาเมียนเอาเกิดบ้านโตก็เอาคำเอาคูณ
คุณ
โอ้
เอากุนเจ้ารสีเมียนเกิดกำเนิดเมียนเอาบ้านเราเจริญไปยุ่งปินช้างบ้านเธอวันโอยเตียน
បាន ស្រូវច្រើន ច្រើន เออ
กุนเจ้าบ้านเอ็ดจะเอากุนตายายกับบ้านเอ็ดบ้านจะเอาในគ្នា
อืม
เอากุนเจ้าเอ็ดจะเอาฮารีบตัวยายกับบ้านเอ็ดจะเอาฮารีบ ដូចគ្នា
จะใบดองจะใบดองสั้นจะใบดองเออติดติดมานั่งติด
ติด
น
เออ
ติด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 
า
ទៅเด้อเอ็ดจะเอาเด้อเธอโอ้ยก็ไม่มี
จอฮอ
เอ
ปัญหามี
ลี
อมามามาติดเลย
จำสู้ยัวเด้อ
อืม
ปลอดปลอดภัยเธอโอ้ยก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคทั้งหลายก็โอ้ยผ่านพ้นไปโอ้ยเจียโอ้ยละเด้อโอ้ยกุนเจ้าเจียละ គ្រប់គ្នា
មាន បាណា ថ្ងៃ មួយ ទៅ เจ้าเคยเจียละอขึ้น
โอ้ยบ้านเซนี่ก็โอ้ยเจียโอ้ยละอก็เมียนความเดือดร้อนโอ้ยเลยเด้อ
โอ้โอ้
ทั้งกับบานบองทั้ง
หลังบ้านน่ะ
เออบ้านบ้านบ้านอยู่เลยแหกเลย
ลังนูอยู่เฮกดะนะอุ้ยโน นูดะในโน ดะนะ
ราที่คำหมด เนี่ยคำหมดดอดอันนี้ทุก ลัง ยืมเว้นนะบอล ที่ดอดนะ
น่าด่าตุยนะ
เมียไตรรุ่ยกับมันมายั่วหนามานัง
ตุยนะ
เอ๊ะอายึงเว้นนะบอลกินเตยนะ เคยได้ยินเลยละบอลกินเตย คือตัวนี้เอ้ยเตยริก
ไตรรุ่ยมันมายั่ว
ไม่โยลังจิมุจจุกนองไดมอน คงกีปันกิมันบ้านปันโอ้ยจิมุจไดเต กีปัน กีปันโอ้ยตาเอ่อจิเมืองดูลปนองเอง ยังลังปันเนี่ยละจิมุจกนองได
แต่พอนี่กีทา
ស្រីយាយ លៀងនេះ ទឹក
กีนางปรับอ้อยกดตกะตะปันอ้อยกีสเรนเตร สเนกูนกีกีทากีกีนางปันเองใหญ่จุบโตเธอจะน่าจะมีระมีกีทา
មកជួបអាពេទ្យតុងទៅ
นั่นเปิดโอ้ย
កាន់រំពឹតនឹងទុកវៃមិនអង្គុយនឹងភ្លឺไว้เอาเรา
ตายายมันเอ็นละ
เนี่ย มันกระทะเลยบอก ฮะมันกระทะอย่าง
ระบบได้ดูเลยเนาะ
วางไทยนะ นมถึง ผักชีจ้าสนี่ ผักวางซีพัง สีบายเลย นะ สีบายเลยเนี่ยเอาปองมาสีบาย
ยังเย็นสบายอยู่ ไปป่ะ ไปไปไป
แท็กซี่มันต้องถอน
เออ
นะจอกมั้
เนี่ยลูกกุญแจรถยิบเลยบักเราเต็มนาย ลูกกุญแจรถน้องรถ
รถบางกับเมียนที่ตลด
โอ้ยอ่าน
เฮ้ยยาย
ถ้ายิ่งคุยเถอะน่ากินมันยังเก้าหมดเลย เอาแก้วแก้ว โอ้ยโอ้ย โอ้นู่นนู่นนู่นติ๊กก็พังนู่นนู่นติ๊กก็พัง
ป้าสาวพาขี่มอเตอร์ไซค์แว้น ขี่ได้ไหม <laughs> ทำท่าดี แต่ขี่ไม่เป็นต้องเป็นดิ
ไปไปไปเอาใส่กระตะกร้าไว้
ไป
แป๊บนึง
ไป ให้เอขี่เหรอไป
ตัวเองขี่